อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ รายการเพื่อสันติชนเสนอเรื่องปาฏิหาริย์นบีซอลิฮ์อะลัยฮิสสลามและนบีฮารูนอะลัยฮิสสลามในอัลกุรอาน นบีซอลิฮ์อะลัยฮิสสลามเป็นบุตรชายของ อุบัยเป็นลูกหลานของชาวซามุดซึ่งอาศัยอยู่ในตอนเหนือของทะเลทรายอาระเบีย และมีอำนาจอย่างกว้างขวางชาวซามุดมีร่างกายสูงใหญ่แข็งแรงนบีซอลิฮ์เป็นนบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเลือกจากหมู่ชนซามุดให้มาทำหน้าที่ตักเตือนผู้คนของท่านให้เคารพสักการะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และ เชื่อฟังพระองค์นบีซอลิฮ์มีอายุแปดร้อยห้าสิบปี อัลกุรอานสุเราะห์ฮูดบทที่สิบเอ็ดอายะห์ที่หกสิบเอ็ดความว่า และยังซามุดเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งพี่น้องคนหนึ่งของพวกเขาคือซอลิฮ์เขากล่าวว่าโอ้กลุ่มชนของฉันเอ๋ย พวกท่านจงเคารพอิบาดะห์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด พวกท่านไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์พระองค์ทรงบังเกิดพวกท่านจากแผ่นดิน และทรงบังเกิดอาดัมจากดิน และทรงให้บังเกิดลูกหลานของอาดัมจากน้ำอสุจิ และทรงให้พวกท่านพำนักอยู่ในนั้นดังนั้น พวกท่านจงขออภัยโทษต่อพระองค์ แล้วทรงกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์ แท้จริงพระองค์พระเจ้าของฉันนั้นทรงอยู่ใกล้ทรงตอบรับเสมอ อายะห์ที่หกสิบสองความว่า พวกเขากล่าวว่าโอ้ซอเลห์เอ๋ย แน่นอนท่านเคยเป็นความหวังในหมู่พวกเรามาก่อน บัดนี้ท่านจะห้ามมิให้เราเคารพอิบาดะห์สิ่งที่บรรพบุรุษของเราเคารพอิบาดะห์อยู่กันนั้นหรือ และแท้จริงพวกเราอยู่ในการสงสัยต่อสิ่งที่ท่านเรียกร้องเชิญชวนเรายังสิ่งนั้น อายะห์ที่หกสิบสามความว่า ดังนั้น เอ่อ เอ่อเขานบีซอลิห์กล่าวว่า โอ้กลุ่มชนของฉันเอ๋ยพวกท่านไม่เห็นดอกหรือหากฉันมีหลักฐานอันชัดแจ้งจากพระเจ้าของฉัน และพระองค์ทรงประทานความเมตตา และทรงประทานให้เป็นนบีและเป็นรอซูล จากพระองค์ให้แก่ฉันดังนั้นผู้ใดเล่าจะช่วยฉันให้พ้นจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากการลงโทษของพระองค์หากฉันฝ่าฝืนคำบัญชาของพระองค์ ดังนั้น พวกท่านจะไม่เพิ่มสิ่งใดให้แก่ฉันเลยนอกจากการขาดทุนเท่านั้น หรือหลงทางและห่างไกลจากความดี ทำให้การงานของฉันขาดทุนเสียหาย นบีซอลิฮ์ได้บอกชาวเมืองซามูดให้เชื่อในคำพูดของท่านเพราะท่านเป็นนบีแต่ถึงกระนั้นก็ตามมีเพียงแต่คนยากจนและคนอ่อนแอเท่านั้นที่ฟังท่าน ผู้คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะผู้มีฐานะมั่งคั่งและปฏิเสธคำเตือนของท่าน อัลกุรอานสุเราะห์อัลอาราฟบทที่สี่อายะห์ที่เจ็ดสิบสามความว่า บรรดาชนชั้นนำที่แสดงโอหังจากประชาชาติของเขาได้กล่าวแก่บรรดาผู้ที่ถูกนับว่าอ่อนแอคือกล่าวแก่บรรดาผู้ศรัทธาในหมู่พวกเขาว่า พวกท่านรู้กันนั้นหรือว่าแท้จริง ซอลีนั้นเป็นผู้ถูกส่งมาจากพระเจ้าของเขาพวกเขาบรรดาผู้ที่ถูกนับว่าอ่อนแอกล่าวว่า แท้จริงพวกเราเป็นผู้ศรัทธาต่อสิ่งที่เขาถูกส่งให้นำสิ่งนั้นมา อายะที่เจ็ดสิบหกความว่า บรรดาผู้ที่แสดงโอหังกล่าวว่าแท้จริง เราเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อสิ่งที่พวกท่านได้ศรัทธากัน ผู้ปฏิเสธคำเตือนของท่านได้พูดท้าทายว่าหากท่านพูดจริงก็ให้เอาสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งมาแสดงให้ดูเป็นหลักฐาน ดังนั้นนบีซอลีจึงได้นำเอาอูฐตัวหนึ่งมายังหมู่ชนของท่านและกล่าวว่า อูฐตัวนี้คือสัญญาณจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งพระองค์ได้ให้มันออกมาจากภูเขาลูกหนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้อูฐตัวเมียออกมาจากก้อนหิน สุเราะห์ฮูดบทที่สิบเอ็ดอายะห์ที่หกสิบสี่ความว่า และโอ้กลุ่มชนของฉันเอ๋ย นี่คืออูฐตัวเมียของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการให้เกียรติแก่อูฐ ที่ว่าอูฐตัวเมียของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอูฐตัวนี้ออกมาจากก้อนหินด้วยเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามคำเรียกร้องของพวกเขา เป็นสัญญาณหนึ่งแก่พวกท่านดังนั้นพวกท่านจงปล่อยมันให้หากินตามลำพังในแผ่นดินของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอย่าก่อความทุกข์ยากแก่มัน มิ เช่นนั้นแล้ว การลงโทษอันรวดเร็วจะประสบแก่พวกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ส่งอูฐตัวเมียมาเพื่อทดสอบชาวสมุทร สุเราะห์อัลกอมัรบทที่ห้าสิบสี่อายะห์ที่ยี่สิบเจ็ดความว่า แท้จริงเราจะส่งอูฐตัวเมียตัวหนึ่งมาเพื่อเป็นการทดสอบแก่พวกเขาดังนั้นนบีซอลิห์ จงคอยดูพวกเขาและจงอดทนเราได้ให้อูฐตัวเมียตัวหนึ่งออกมาจากก้อนหินเพื่อเป็นการทดสอบแก่พวกเขาตามที่พวกเขาต้องการและขอร้องดังนั้นเจ้านบีซอลิห์จงคอยดูพวกเขาในสิ่งที่พวกเขากระทำ และสิ่งที่พวกเขาจะถูกกระทำคือการลงโทษ และจงอดทนต่อการทำร้ายของพวกเขา เพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงเอ่อเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าอย่างแน่นอน ชาวสมุททนต่อการทดสอบของ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้จึงฆ่าอูฐ สุเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะห์ที่เจ็ดสิบเจ็ด ความว่า พวกเขาก็ตัดขาอูฐตัวเมียตัวนั้น และได้ละเมิดคำสั่ง คือคำสั่งอื่นๆอีกที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงใช้พวกเขา แห่งพระเจ้าของพวกเขาและได้กล่าวว่า โอ้ซอลี จงนำสิ่ง คือเครื่องหมายสัญญาสัญญาที่ว่า หากพวกเขาทำร้ายอูฐแล้วพวกเขาจะได้รับการลงโทษอันเจ็บแสบเจ็บแสบ ที่ท่านได้สัญญาแก่พวกเราไว้มาให้พวกเราเถิด ถ้าหากท่านอยู่ในหมู่ผู้ที่ถูกส่งมาเป็นรอซูล สุเราะห์ฮูดบทที่สิบเอ็ดอายะห์ที่หกสิบห้าความว่า ต่อมาพวกเขาได้ฆ่ามันฆ่าอูฐของพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเขาซอลิห์กล่าวว่า พวกท่านจงสุขสำราญในบ้านของพวกท่านสามวัน นั่นคือสัญญาที่ไม่โกหก อายะห์ที่หกสิบหกความว่า ดังนั้น เมื่อพระบัญชาของเราได้มาถึงหมายถึงการลงโทษให้พวกเขาเหล่านั้นประสบกับความหายนะ เราได้ช่วยซอลีและบรรดาผู้ศรัทธาร่วมกับเขาให้รอดพ้นด้วยความเมตตาจากเรา และจากความ อดสูของวันนั้น คือให้รอดพ้นจากความอัปยศอดสูและความต่ำต้อยในวันนั้น อันเนื่องมาจากการลงโทษผู้ปฏิเสธศรัทธาแท้จริงพระเจ้าของเจ้านั้นเป็นผู้ทรงพลังผู้ทรงอำนาจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลงโทษฆ่าพวกสมุทนอนตายในบ้านของเขา สุเราะห์ฮูดบทที่สิบเอ็ดอายะห์ที่หกสิบเจ็ดความว่า และเสียงกัมปนาท หรือเสียงฟ้าผ่าหรือแผ่นดินไหวนั้นเป็นปรากฏการณ์แห่งการลงโทษของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อบ่าวของพระองค์ผู้ปฏิเสธศรัทธา ได้ฆ่าบรรดาผู้อธรรมแล้วพวกเขาได้กลายเป็นผู้นอนพังภาพตายในบ้านของพวกเขา สุเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะห์ที่เจ็ดสิบแปดความว่า แล้ว ความไหวอย่างแรงของแผ่นดิน ความไหวของแผ่นดินนี้อาจเกิดจากการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ฟ้าผ่าอย่างรุนแรงก็ได้ เพราะพระองค์ได้ระบุการลงโทษของพวกเขาในสุเราะห์อื่นๆว่าด้วยเสียงกัมปนาทบ้างฟ้าผ่าบ้างเช่นในสุเราะห์ฮูดและสุเราะห์ อัชชาริยาต เป็นต้น หรือไม่ก็อาจถูกลงโทษทั้งเสียงกัมปนาทและแผ่นดินไหวด้วย ก็ได้ฆ่าพวกเขา แล้วพวกเขาก็กลายเป็นผู้นั่งคุกเข่าตายในบ้านของพวกเขา สุเราะห์ฮูดบทที่สิบเอ็ดอายะห์ที่หกสิบแปดความว่า ประหนึ่งว่าพวกเขามิได้เคยอยู่ในนั้นมาก่อน พึงทราบเถิดแท้จริงซามุดนั้นปฏิเสธการศรัทธาพระเจ้าของพวกเขาพึงทราบเถิดจงห่างไกลจากความเมตตาเถิดสำหรับซามุด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลงโทษชาวซามูดด้วยการทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและส่งเสียงกึกก้องกัมปนาท ผลจากแผ่นดินไหวครั้งนั้นทำให้ชาวซามูดตายเสมือนไม่เคยมีใครเลยอยู่ที่นั่นมาก่อน ต่อไปเป็นเรื่องของนบี ฮารูนอะลัยฮิสสลามในอัลกุรอานนบีฮารูนอะลัยฮิสสลามเป็นพี่ชายของนบีมูซา นบีฮารูนเป็นบุตรของอิมรอน บิลกอฮิด บิลลาวี บิลยะกุบบินอิสฮากบิลอิบราฮิม ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนบีเพื่อช่วยเหลือนบีมูซา ในการปฏิบัติภารกิจปลดปล่อยพวกนบีอิสราเอลจากการกดขี่ของฟิรเอาน์ คัมภีร์ไบเบิลเรียกท่านว่าอารอนนบีฮารูนเกิดก่อนนบีมูซาประมาณสามปีก่อนที่ฟิรเอาน์ออกคำสั่งให้ฆ่าเด็กผู้ชายชาว บันีอิสราเอลที่เกิดใหม่ทุกคน เมื่อนบีมูซาได้รับคำบัญชาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้นำพวกบันีอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์ ท่านได้ขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรงแต่งตั้งพี่ชายของท่านเป็นผู้ช่วยเหลือในการปฏิบัติภารกิจอันหนักหน่วง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่งตั้งฮารูนให้เป็นนบีตามที่นบีอีสาขอ ในอัลกุรอานสุเราะห์มัรยัมบทที่สิบเก้าอายะที่ห้าสิบสามความว่า และเราได้ให้ความเมตตาของเราแก่เขาคือพี่ชายของเราคือฮารูนเป็นนบี คือให้เขาเป็นผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนแก่นบีมูซาเพราะนบีมูซาพูดไม่ชัด สุเราะห์ตอฮาบทที่ยี่สิบอายะที่ยี่สิบเก้าความว่า และทรงโปรดให้คนในครอบครัวของข้าพระองค์เป็นผู้ช่วยเหลือข้าพระองค์ด้วย อายะที่สามสิบความว่าฮารูนพี่ชายของข้าพระองค์ อายะที่สามสิบเอ็ดความว่าได้โปรดให้เขาเพิ่มความ แข็ง เข้มแข็งแก่ข้าพระองค์ด้วย คือให้เป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ อายะที่สามสิบสองความว่าและให้เขามีส่วนร่วมใน กิจการของข้าพระองค์ด้วยคือให้เขามีหุ้นส่วนกับข้าพระองค์ในการเป็นนบีและการเผยแพร่สารของพระองค์ อายะที่สามสิบสามความว่า เพื่อเราจะได้ถวายการแซ่ซ้องสดุดีต่อพระองค์ท่านอย่างมากมาย เพื่อเราจะได้ร่วมมือกันในการให้ความบริสุทธิ์ต่อพระองค์ในสิ่งที่ไม่คู่ควรแก่พระองค์และรำลึกถึงพระองค์ด้วยการวิงวอนและการแซ่ซ้องสดุดี เหตุที่ขอให้พระองค์ทรงแต่งตั้งนบีฮารูนเพราะนบี มูซาพูดไม่ชัด อายะที่ยี่สิบเจ็ดความว่า และทรงโปรดแก้ปมจากลิ้นของข้าพระองค์ด้วย นักตัฟซีรอธิบายว่าเมื่อครั้งมูซาใช้ชีวิตอยู่ในวังของฟิรเอาครั้งหนึ่งฟิรเอาได้อุ้มมูซาไว้บนตักของเขาขณะที่เขายังเล็กๆอยู่ มูซาได้ดึงเคราของฟิรเอาฟิรเอาก็โกรธถึงกับจะฆ่าเขา อาชียะห์ภรรยาของเขากล่าวแก่เขาว่าเขาเป็นเด็กเล็กยังไม่ประสีประสาอะไร ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นก็ได้เอาเอาถ่านไฟมาสองก้อนและไข่มุกมาสองเม็ด ถ้าหากเขาหยิบ เอาไข่มุกก็รู้ว่าเขารู้เรื่อง หากเขาหยิบเอาถ่านไฟก็จะรู้ว่าเขาเป็นเด็กไม่ประสีประสาอะไร แล้วก็ยื่นให้มูซาเขาก็หยิบเอาถ่านไฟไปเข้าปาก ดังนั้นลิ้นของเขาจึงเป็นแผลทำให้พูดไม่ชัด สุเราะห์อัลกอซอสบทที่ยี่สิบแปดอายะที่สามสิบห้าความว่า พระองค์ตรัสว่าเราจะให้เจ้ามีความเข้มแข็งด้วยพี่ชายของเจ้าและเราจะให้เจ้าทั้งสองมีอำนาจ เราจะให้เจ้าทั้งสองมีอำนาจเหนือฟิรเอา และพลพรรคของเขา ดังนั้นพวก เขาจะเข้าไม่ถึงเจ้าทั้งสองเพราะสัญญาณต่างๆของเราคือไม่มีทางจะเข้าไปถึงเพื่อทำร้ายเจ้าทั้งสองดอก เพราะเราเป็นผู้สนับสนุนเจ้าทั้งสองด้วยสัญญาณต่างๆของเราที่ มหัศจรรย์ เจ้าทั้งสองและผู้ตามเจ้าทั้งสองเป็นผู้ชนะ ผลสุดท้ายความสำเร็จจะเป็นของเจ้าทั้งสองและผู้ติดตามเจ้า ทั้งในโลกนี้และปรโลก และพวกเจ้าจะเป็นผู้ชนะเหนือหมู่ชนผู้ก่ออาชญากรรมนบีมูซาให้นบีฮารูนเป็นผู้ดูแลพวกบันีอิสราเอลไม่ให้สักการะเทวรูป หลังจากที่ได้นำพวกบันีอิสราเอลออกจากอียิปต์ข้ามทะเลมาแล้ววันหนึ่งนบีมูซามีความจำเป็นต้องขึ้นไปบนภูเขาซีนายตามคำบัญชาบัญชาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่จะขึ้นไปท่านได้มอบหมายให้นบีฮารูนเป็นผู้ควบคุมดูแลพวกบันีอิสราเอลแทนท่าน และตักเตือนคนเหล่านั้นไม่ให้หันไปเคารพสักการะพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้จะเป็นคนพูดเก่งอย่างไรนบีฮารูนก็ไม่สามารถหยุดยั้งพฤติกรรมหลงผิดของพวกบันีอิสราเอลที่ต้องการจะเคารพสักการะเทวระเทเทวรูปวัวทองคำ ที่คนพวกนี้หล่อขึ้นมา ซ้ำยังถูกขู่ฆ่าอีกเมื่อเขาขัดขวางนบีฮารูนจึงไม่อาจทำอะไรคนพวกนี้ได้ เมื่อนบีมูซาลงมาจากภูเขาและเห็นสภาพการเคารพสักการะเทวรูปวัวทองคำ ท่านก็ขว้างแผ่นศิลาจารึกบน เอ่อ เป็นบทบัญญัติที่นำมาจากบนภูเขาใส่คนพวกนั้นด้วยความโกรธ และได้กระชากเคราของนบีฮารูนมาถามว่า ทำไมถึงได้ปล่อยให้พวกบันิอิสราเอลทำเช่นนั้นนบีฮารูนจึงเล่าเหตุผลดังกล่าวให้ฟัง และได้ขอนบีมูซาอย่าได้แสดงความกริ้วกราดต่อท่าน เพราะจะทำให้พวกบันิอิสราเอลได้ใจ นอกจากนี้แล้วท่านยังได้บอกแก่นบีมูซาว่า ท่านไม่ได้เป็นพวกเดียวกับพวกบันิอิสราเอลที่หลงผิด พวกบันิอิสราเอลนำ ทองรูปพรรณมาหล่อเป็น ลูกวัวแล้วกราบไหว้ สุเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดความว่า และพวกพ้องของมูซาได้ยึดถือลูกวัวที่เป็นรูปร่างคือเป็นรูปร่างลูกวัว ซึ่งทำมาจากเครื่องประดับ คือเครื่องประดับที่เป็นทองรูปพรรณของพวกเขา หลังจากเขาคือหลังจากนบีมูซา ได้ไปพบพระเจ้าแล้ว ซึ่งลูกวัวนั้นมีเสียงร้องคือมีเสียงก้องเป็นเสียงวัว พวกเขามิได้เห็นดอกหรือว่าแท้จริงมันพูด กับพวกเขาไม่ได้และมันก็แนะนำทางใดทางหนึ่งให้แก่พวกเขาไม่ได้ด้วย เป็นคำถามเชิงประณามจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการกระทำโง่ๆของพวกเขา พวกเขาได้ยึดถือลูกวัวนั้นและพวกเขายังได้กลายเป็นผู้อธรรมคืออธรรมต่อตัวเอง ผู้ที่สร้างรูปปั้นเป็นรูปวัวคือ มูซาชามิรี โดยรวบรวมเครื่องทองรูปพรรณจากผู้หญิงมาหลอม ทองรวมกัน แล้วหล่อขึ้นเป็นลูกวัว พวกบันิอิสราเอลก็หันมากราบไหว้รูปปั้นที่เป็นลูกลูกวัว โดยไม่สนใจคำสั่งสอนของนบีฮารูนนบีมูซา ได้ตำหนิสิ่งที่พวกบันิอิสราเอลกระทำและถามมูซาชามิรีว่าเหตุใดจึงทำให้พวก บันิอิสราเอลสับสนในศาสนาของพวกเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลงโทษมูซาชามิรี ให้เป็นโรคที่มีสภาพคล้ายโรคภูมิแพ้ เจ็บปวดทุกข์ทรมานจนตาย ส่วน รูปปั้นวัวทองคำนบีมูซาได้เผามันแล้วโยนลงไปในทะเลเพื่อให้พวกบันีอิสราเอลรู้ว่ามันไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ จึงไม่สมควรที่จะนำมาเป็นพระเจ้า นบีฮารูนเสียชีวิตขณะที่นั่งบนบัลลังก์ทองในถ้ำแล้วมาลิกาก็เอาวิญญาณไป การเสียชีวิตของนบีฮารูนไม่มีหลักฐานปรากฏอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน แต่มีตำนานทางประวัติศาสตร์ได้เล่าสืบทอดกันมาว่าสองพี่น้องออกเดินทางจากทุ่งราบอัลเตียมาจนถึงภูเขา ชื่อภูเขาฮูดนบีฮารูนเชื่อกล่าวว่า พักที่นี่ก่อนเถิดน้องเอ๋ยชีวิตของเราได้เหน็ดเหนื่อยมาช้านานเพื่อพี่เองก็อยากพักที่นี่ชั่วชีวิต นั่น คือนั่นเองนบีฮารูนก็ได้วายชนอย่างสงบสมกับคำพูดของตน ดังเป็นญาณสังหรณ์นบีมูซาเดินลงจากภูเขาด้วยหัวใจอันอ่อนเปลี้ยเพื่อแจ้งข่าวให้กับชาวบานีอิสราเอลทราบซึ่งตอนนั้นท่านนบีฮารูนมีอายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปี วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์